สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพเจลเคกู๊ดครับก็วันนี้นะครับมีคำถามนะครับจากทางบ้านนะครับถามเข้ามาว่าตัวบวบเหลี่ยมนะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ ทาน ได้นะครับ จริงๆแล้วตัวบวบเนี่ยหลายๆชนิดนะครับที่เป็นบวบเนี่ยมีค่าโพแทสเซียมที่ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของบวบเหลี่ยมเนี่ยผู้ป่วยไตเนี่ยก็สามารถที่จะทานได้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามที่ด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าจะสอบถามเข้ามาทาง LINE แอดทางแฟนเพจก็ได้นะครับคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.